โอ้ อันนี้เป็นปัญหาที่ไม่มีถูกไม่มีผิดนะ เอาจริงแล้วมันหลากหลายประเด็นมาก ก็แก้ครับ ถ้าถามผมเลยโจทย์มีแค่นี้ คือเพราะลูกค้าเป็นคนที่จ่ายสตางค์จ้างเรา แต่ไม่ได้แปลว่าเขาถูกทั้งหมดนะ แต่เราก็ต้อง พยายาม convince เขาว่าไอเดียที่เราขาย มันคือเราต้องการสิ่งที่ดีที่สุดให้สำหรับคุณจริงๆอ่ะ แต่ถ้าเขาไม่ซื้อมันเป็นสิทธิ์ของเขานะ สิทธิ์ในการคิดเป็นสิทธิ์ของคุณ สิทธิ์ในการที่เขาซื้อหรือไม่ซื้อเป็นสิทธิ์ของเขา เพราะฉะนั้นเราจึงจะต้องเจอกันตรงกลาง งานที่ดีที่สุดครับ ไม่ใช่งานที่คนทำสมมุติถ้าผมเป็นคนคิด ไม่ใช่งานที่ผมรู้สึกว่าแบบเราอยากทำแบบเนี้ยแล้วเราติดว่าเฮ้ยยังไงลูกค้าก็ต้องซื้อเราแบบเนี้ยและดื้อดึงดันจะต้องเอาแบบนี้ให้ได้ งานที่ดีที่สุดคืองานที่ลูกค้าพอใจและฉันก็พอใจด้วยเช่นกันครับ จากประสบการณ์ที่เราได้ทำงานมาบางครั้งเรารู้สึกว่าเรามีตัวตนของเราที่มันชัดเจน บางครั้งพอมันมากเกินไป มันจะกลับกลายเป็นว่าเราอ่ะดื้อดึงแล้วก็มีความเป็นเอกเทศมากจนเกินไปจนทำให้คนอื่นเข้าไม่ถึง แต่อันนี้ผมเข้าใจทั้งสองฝ่ายนะ คนคิดอ่ะย่อมอยากให้ความคิดของตัวเองเป็นที่ยอมรับ คนซื้อเขาจะรับหรือไม่รับเป็นสิทธิ์ของเขา เพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราคือทำให้ดีที่สุดที่ทั้งเขา happy แล้วก็เรา happy แค่นั้นเองครับ